อันนี้ก็มีแฟนคลับของแม่ชีนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นมาหลายท่านค่ะ ท่านได้พูดว่า สุดยอดเลยครับ แม่ชียุพินแพรทอง ผมเกิดและโตมากับเพลงท่าน ปัจจุบันนี้อายุ 60 ปี ชื่นชมแม่ชีที่ได้ทิ้งทางโลกได้ลงจากนักร้องดังนะคะ หันเข้าสู่เส้นทางธรรม อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนคะแม่ชี ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับแม่ชียุพินแพรทองนะคะ หลังจากที่ ดิฉันได้มาสัมภาษณ์แม่ชีเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ในคลิปตามหาเจอแล้วผู้ที่ร้องเพลงหนี้กรรม นักร้องชื่อดังในอดีตยุพินแพรทองค่ะ การที่ แฟนเพลงของแม่ชีได้ มาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็น ในคลิปวิดีโอที่เราได้สัมภาษณ์แม่ชีไปค่ะ แม่ชีจะมีความรู้สึกยังไงกับมิตรรักแฟนเพลงที่แสดงความคิดเห็นดีๆมาเยอะแยะ มากมายเลย สวัสดีค่ะแม่ชี
สาธุค่ะ
ค่ะ
เจริญในธรรมเจริญพรทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนพระนะ
<laughs>
ก็ดีใจนะคะที่คุณ เสาวลักษณ์ได้เป็น สื่อเป็นสะพานให้ได้พบ กับ เขาเรียกว่าแฟนเพลงเนาะ
ค่ะมิตรรักแฟนเพลงค่ะ
สมัยก่อนค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะแฟนคลับนะ
แฟนคลับค่ะแฟนคลับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ยัง นึกถึงแล้วก็คิดถึงแม่ชีนะคะก็ดีใจนะคะที่ยัง มีท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้ที่ชมที่เขายังระลึกนึกถึงแม่ชีอยู่ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคงจะได้ยินความในใจของแม่ชีแล้วนะคะ ที่มีต่อทุกๆท่านที่ มีคอมเมนต์เข้ามาคิดถึงแม่ชี วันนี้เราก็เลยตามมา พูดคุยกับแม่ชีเพื่อจะให้คุณผู้ชมหายคิดถึงค่ะ จุดเปลี่ยนนะคะของแม่ชียุพินแพรทองเนี่ยจากนักร้องดังนะคะ หันเข้าสู่เส้นทางธรรมอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนคะแม่ชี
ในสมัยนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ในสมัยนั้นก็คงจะ เกี่ยวกับหลายๆเรื่องในทางครอบครัวด้วยนะ
ค่ะ
ทุกชักนำพาเข้ามาด้วยแล้วก็ เป็นคนที่ คือเป็นคนกลัวบาปนะเพราะว่าสมัย คุณยายอยู่นะจะชอบทำบุญใช่ไหมเราสมัยเด็กๆเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่พอมาสมัยมาโตแล้วเนี่ย มาร้องเพลง แล้วมันก็มีอยู่ช่วงที่ว่าเราดังอ่ะเรากำลังดัง
ค่ะ
แต่แม่ชีนะมีสามีแล้วตอนนั้นนะ
ค่ะ
แต่ในสมัยก่อนเขาจะไม่เปิดเผย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เลย มีทำแท้งบ้างอ่ะก็เลยในช่วงดังอะนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยมันติดในใจมาว่า เรากลัวบาป
ค่ะ
มาตอนหลังๆแม่ชีจะอ่านหนังสือธรรมะมาก
ค่ะ
หนึ่งทุกข์ด้วยแล้วเราก็ คิดถึงเรื่องนี้ด้วยมันอยู่ในใจอะนะก็เลยว่า
ค่ะ
อยากปฏิบัติธรรม ก็เลยจะอ่านหนังสือพวกตายแล้วไปไหน แล้วก็
ค่ะ
โลกทิพย์อะไรต่ออะไรพวกนี้ แล้วก็มีอีกหลายเล่มที่อ่านนะก็
ค่ะ
เกี่ยวกับบุญใหญ่ก็คือบุญกรรมฐาน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะปฏิบัติธรรม มาบวชแล้วปฏิบัติธรรม
ค่ะมันเหมือนเป็นการแก้กรรมไปด้วยไหมคะแม่ชี
ค่ะ
ในสิ่งที่เรารู้สึกผิดตรงนั้น่ใช่ไหมคะ
ใช เรารู้สึกผิดตรงนั้น
ค่ะ
เป็นคนที่รักการร้องเพลงจริงๆแต่ว่าเมื่อมาเห็นความสุขในทางธรรมแล้วเนี่ยมันกลับไม่ลง
ค่ะ
มันศรัทธาในทางธรรม มากกว่า
ค่ะความแตกต่างของแม่ชียุพินในอดีตนะคะตอนที่เป็นนักร้องดังกับการที่ได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางธรรมนะคะ ด้วยการมาบวชชีเนี่ยต่างกันยังไงคะ
มันบอกไม่ถูกนะคุณอย่างทางโลกเขาก็สุขไปในทางโลก
ค่ะ
พอมันมาทางนี้แล้วมันเปลี่ยนคือมันสวนทางกันเลยอ่ะเราก็บอกไม่ถูกว่าเราจะไปบอกว่าเขาทางโลกเขาสุขของเขาอะไรไปบอกว่าเขาไม่สุขมันไม่ใช่ของเขาสุขของเขาแต่ไอ้เราก็สุขของเราเราได้มาเห็นทางเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็ว่าทางนี้มันสุขกว่าแล้วมันเป็นทางที่แบบว่า มันมีทางไป
ตอนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นเหมือนจะมีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่พอมาถึงจุดนี้
มาตรงนี้แล้วมันไม่ใช่
เราวางทุกอย่างลงเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่สุขตรงนั้นไม่ใช่เลย
ค่ะ ไม่ได้จีรังเลย
ใช่
มีญาติธรรมหรือมิตรรักแฟนเพลงของแม่ชีนะคะเกิดอยากจะสนับสนุนอยากทำบุญกับแม่ชีเพื่อจะเป็นการ ให้แม่ชีในการซื้ออะไรต่ออะไรไว้สำหรับรับประทานหรือว่าแล้วแต่แม่ชีจะไปทำอะไรยังไงด้วยการอยากจะโอนเงินเข้าไปเพื่อจะทำบุญกับแม่ชีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ดิฉันจะได้เป็นสะพานบุญให้กับแม่ชี
ก็ได้นะคะถ้าหากว่าคนมีจิตศรัทธาที่จะ
ยัง ค่ะค่ะ
อนุเคราะห์ในการเดินทางอะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่าแม่ชีนี่ไม่ได้มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนลดพิเศษเหมือนพระสงฆ์
ค่ะ
แม่ชีได้เสียเต็ม <laughs> ถ้าหากว่าจะมีคนช่วย
ค่ะ แล้ว
สงเคราะห์อย่างนั้นหรือหมายถึงว่าเขาศรัทธาที่จะทำนะ
ใช่ค่ะเพราะอย่างตอนที่ดิฉันจะมาหาแม่ชีเนี่ยดิฉันก็ได้โทรศัพท์
ก็
ไปถามแม่ดิฉันที่คราวที่แล้วมาสัมภาษณ์แม่ชีด้วยกันตอนนี้แม่กลับไปอยู่กับน้องสาว
อ่า
แต่แล้วพอเล่าให้ฟังดีใจใหญ่เลยฝากมาทำบุญกับแม่ชีด้วยว่างั้น
อ๋ออ๋อค่ะ
ค่ะดิฉันก็เลยเป็นสะพานบุญก็คือชวนน้องสะใภ้ด้วยอะไรด้วยก็มีคุณแม่ไพบูลย์มณีวันค่ะได้ฝากมาทำบุญกับแม่500 บาทแล้วก็ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีก300แล้วก็ น้องสะใภ้นะคะชื่อคุณแสงเดือนมณีวันก็ทำบุญกับแม่ชีมา200ในการนี้ดิฉันก็อยากจะถวายเลยนะคะเพราะว่า บุญนะคะเขาฝากมาแล้ว
อ่า
จริงๆแล้วนะคะปกติแล้วเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยจะไม่รับคนอื่นที่ฝากเงินมาทำบุญ
อ่า
ใครอยากทำบุญดิฉันจะแจ้งเบอร์โทรอะไรให้เองทำเอาเองเลยดิฉันไม่อยาก
อ๋อ
แต่นี่เห็นว่าเป็นครอบครัวเดียวกันคือเป็นแม่เป็นน้องสะใภ้ แล้วก็มีลูกฝากแอลกอฮอล์มาถวาย
อ๋อ อ๋อค่ะ
นั่นแหละแล้วดิฉันกับสามีเดี๋ยวก็จะถวายน้ำปานะอะไรให้
อ๋อค่ะ
นั่นแหละให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มาสัมภาษณ์
ค่ะ
ที่ ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะคะที่อยู่ใน
ศิริราช
โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
จ้า
ชื่อว่า Tiny Elephant นะคะ Coffee ไม่รู้จะเรียกถูกหรือเปล่านะคะ Tiny Elephant Coffee
ชื่อเพราะ
ค่ะชื่อเพราะดีค่ะเป็นช้างน้อยเป็นช้างน้อยก็
ค่ะ
อยากจะทำให้ สำเร็จลุล่วงไปได้ดีค่ะแม่ก็ขอถวายแม่ชีเลยนะคะอยู่ในนี้ค่ะ
จ้าจ้า สาธุ ก็ขอให้ คุณแม่ของคุณมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
อยู่เป็น กำลังใจเป็น มิ่งขวัญของลูกๆหลานๆไปตราบเท่านานเนาะสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ค่ะ สาธุแทนแม่ค่ะ
แล้วก็ขอให้ลูกหลานของคุณทุกคนมาหากินค้าขึ้นเกิดมาก็ผลเนาะทำอะไรให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
สาธุสาธุค่ะการที่เราจะดำเนินชีวิตได้แบบมีความสุขมีสติเราต้องทำอย่างไรบ้าง
<laughs> ก็ การศึกษาธรรมะเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะที่มุ่งไปนิพพานอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ผู้ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็ถ้ามีธรรมะมีสติ ก็จะมีความสุขเพราะว่าธรรมะเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้นักบวชนะ คนทั่วๆไปเนี่ย ก็ปฏิบัติธรรมได้ แล้วปฏิบัติธรรมแล้วน่ะจะไปครองเรือนได้ดีด้วย ถ้ามีความทุกข์มากๆอ่ะจนหาทางออกไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้หันมาลองปฏิบัติธรรมดู
อืมค่ะ
แล้วคุณจะมีทางออก
ใช่ค่ะ
และคุณจะมีคำตอบ
ค่ะแล้วก็จะเห็นแสงสว่างในชีวิตเลยใช่ไหมคะ
แสงสว่างในชีวิต
ค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันเองเนี่ยก็สัมผัสตรงนี้มานะคะแต่เนื่องจากว่าดิฉันไม่ใช่คนดังเหมือนแม่ชียุพินแพรทอง ก็ถ้าพูดอะไรไปเขาก็จะไม่เชื่ออันนี้ดิฉันขอสนับสนุนคำพูดของแม่ชีเลยว่าจริงค่ะเพราะดิฉันเองเนี่ยเวลาทุกข์มากๆเกิดการสูญเสียหรือเกิดการอะไรก็ตามในสิ่งที่เราผิดหวังในสิ่งที่เรา ไม่สมหวังเนี่ยมันทำให้เราทุกข์จนบางครั้งเนี่ยพอเราหาทางออกไม่ได้บางครั้งอาจจะคิดฆ่าตัวตาย แต่อย่าทำเลยค่ะมันบาป
จ้า
ค่ะเพราะดิฉันเคยได้ยินหลวงพ่อจรัญว่านะคะวัดอัมพวันสิงห์บุรีบอกว่าฆ่าตัวตาย
อย่าทำเลยอย่าทำ แล้วคุณก็ต้องไปฆ่าอีก 500 ชาติ
ครั้งนี้จะเกิดมาฆ่าตัวตาย 500 ชาติไม่คุ้มเลยค่ะ
ให้คุ้มเลย
ชาตินี้ยังทุกข์ไม่พอเหรอคะถ้ามาฆ่าตัวตายต้องเกิดมาฆ่าตัวตาย500ชาติคุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะที่แม่ชีท่านได้พูดออกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะตัวดิฉันเองนะคะในอดีตก็เคยมีกรรมเยอะมากถึงขั้น
ใช่ใช่
อยากฆ่าตัวตาย แต่เนื่องจากว่ากรรมแค่คิดเฉยๆแต่มันทำไม่ได้เพราะเราไม่มีตรงนี้เราก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตายบังเอิญก็ได้ไปเจอคำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีค่ะท่านบอกว่ากรรมฐานแก้กรรมได้เฮ้ยมันเป็นยังไงทุกวันนี้ที่เราเจออยู่นี่เราเป็นกรรมเหรอผลสุดท้ายดิฉันก็เลยลองไปที่วัดอัมพวันนะวัดหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็มาลองปฏิบัติธรรมนะคะจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคิดว่าจะเยียวยาไม่ได้เพราะว่าไปที่ไหนเนี่ยสมัยก่อนดิฉันก็ดูดวงค่ะเขาบอกว่าชีวิตดิฉันไม่มีทางขึ้นหรอกมีแต่จะนั่นลงไปอย่างเดียว พอได้ยินแบบนี้มันเหมือนจะตายแล้วค่ะเพราะว่า ทำอะไรก็ไม่ดีอะไรไม่ดีมันจะน่าอยู่ไหมเนี่ยมันน่าตายแต่ผลสุดท้ายความตายของดิฉันในเรื่อง ของอัตวิบากกรรมมันไม่มีก็เลยเป็นสิ่งที่ดีที่ได้ไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ จน มีอะไรต่างๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วก็ดิฉันก็เขียน เรื่องราวของดิฉันไว้ในกฎแห่งกรรมหลวงพ่อจรัญวัดพวันสิงห์บุรีค่ะ หลายเล่มเลยค่ะไปเขียนให้ในวัดแล้วก็มาเขียนหนังสือกรรมของผู้หญิงคนนี้เล่มหนึ่งเล่มสองหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มาเป็น ยูทูบเบอร์จำเป็นเพราะว่าดิฉันอยากไปทำบุญหลายๆที่แต่ไม่มีเงินหลายๆล้านเหมือนคนอื่น วัดนี้ก็ทำเป็นไม่รู้กี่ล้านวัดนี้ก็ทำกี่ล้านแต่เราอยากทำทำยังไงว่าผลสุดท้ายก็เลยมาทำรายการเพื่อจะเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้ร่วมทำกับเราเพื่อให้บุญแต่ละบุญแต่ละวัดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
นะแต่เชื่อเหลือเกินว่าทุกข์ของคุณจะเบาบางลงถ้าคุณปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
และคุณจะมีปัญญามีทางออกอันนี้ไม่ใช่ว่าแม่ชีมาคุย ในทางลอยๆแต่ถ้าคุณอยากรู้จริงอยากจะนั่นจริงก็ลองมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ ใช
อันนี้ฝากถึง
่
แฟนเพลงของแม่ชีด้วยนะคะ
ค่ะ
ทุกท่าน
เนาะ วันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆนะคะจากแม่ชีหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็ดิฉันก็ยืนยันให้อีกหนึ่งเสียงว่าเป็นจริงเพราะว่าดิฉันก็เคยเจอมาแล้ว อันนั้น คลิปนี้นะคะคุณผู้ชม เราก็ ต้องขอขอบพระคุณ แม่ชีมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะในคลิปนี้นะคะแล้วคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะ เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จัก ลูกชายของแม่ชียุพินแพรทองนะคะซึ่งตอนนี้ท่านได้บวชเป็นพระนะคะ อยู่ที่วัดอมรินทร์วราราม นะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ข้างโรงพยาบาลศิริราช
ข้างโรงพยาบาลศิริราชคลิปต่อมานะคะคุณผู้ชมก็จะได้ มารู้จักกับ ลูกชายของแม่ชีอดีตลูกชายของแม่ชีซึ่งเดี๋ยวนี้ท่านได้เป็นพระภิกษุค่ะซึ่งเป็นลูกพระพุทธเจ้าไปแล้วนะคะ
พระมหาชลยุทธชยวุฒโธ
ค่ะพระรูปนั้นนะคะก็ชื่อพระมหาชลยุทธชยวุฒโธนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่ชีก็ ถือโอกาสลา ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ ผู้ที่รับชมรายการนี้จงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ เจริญในศีลเจริญในธรรมเจริญในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดแล้วเป็นไปที่ถูกที่ควรนะคะก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆคนทุกๆท่าน
สาธุสาธุสาธุค่ะ